สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนก็กลับมาพบกับคุณครูบุ้งอีกเช่นเคยนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในหน่วยที่ 20 เด็กน้อยผู้พิทักษ์เรื่องที่ 1 เมื่อโลกร้อนขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสาเหตุที่ทำให้โลกร้อนนั้น มีอะไรบ้าง เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สาเหตุแรกก็คืออะไรคะเด็กๆ ทิ้งขยะลงแม่น้ำใช่ไหมคะเวลาเด็กๆไปเที่ยวเด็กๆทิ้งขยะได้ไหมคะไม่ได้ สาเหตุที่สองอะไรนะ ตัดต้นไม้ทำลายป่าอันนี้ตัดได้ไหมคะเด็กๆไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ ต่อไปสาเหตุต่อไปเกิดจากอะไรคะที่ทำให้โลกร้อนขึ้นก็คือ มลพิษทาง อากาศใช่ไหมคะเช่นควันรถนั่นเองอันนี้ก็ทำให้โลกร้อนเหมือนกันเห็นไหมคะมีแต่มนุษย์สร้างขึ้นทั้งนั้นเลย ต่อไป เดี๋ยวเรามาดูวิธีลดโลกร้อนกันดีกว่าวิธีช่วยโลกของเราคืออะไรคะเด็กๆเราต้อง ทิ้งขยะให้ถูกที่ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ต้องช่วยกันทำอะไรอีกคะ ช่วยกันปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะให้ร่มเงาปลูกเยอะๆโลกของเราก็จะยิ่งน่าอยู่ขึ้นใช่ไหมคะเด็กๆแล้วเวลาเราใช้เครื่องปรับอากาศใช้พัดลมเสร็จแล้วเราต้องทำยังไงคะเด็กๆปิดสวิตช์ถอดปลั๊กไฟให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ อันนี้ก็ช่วยลดโลกร้อนของเราได้เหมือนกัน เรามีอะไรอีกมีอีกหนึ่งวิธีก็คือ การขี่จักรยานปั่นจักรยานแทนการใช้รถยนต์ใช่ไหมคะถ้าเด็กๆไปตลาดใกล้ๆแถวบ้านเด็กๆปั่นจักรยานขี่จักรยานแทนการขึ้นรถยนต์ได้ใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ แต่ก่อนจากกันครูบุ้งมีใบงานทั้งหมด4ใบมาฝากเด็กๆแบ่งทำช่วงเช้า2ใบก็ได้นะคะ ใบแรก เด็กๆดูซิเขาบอกว่าให้เด็กๆพาน้องก้องไปดับเพลิง ใบที่2ให้เด็กๆหาจุดผิดนะคะ เก่งมากต่อไปช่วงบ่ายให้เด็กๆหาผลลัพธ์ของจำนวนต้นไม้นะคะหาคำตอบที่ถูกต้องเด็กๆต้องทำได้แน่เลยต่อไปอีกหนึ่งใบใบสุดท้ายแล้วนี่เราแบ่งทำช่วงบ่ายได้นะคะเด็กๆอันนี้วิชาศิลปะเขาให้เด็กๆพิมพ์ภาพนะคะเก่งจังเลยค่ะถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งกลับมาให้ครูบุ้งดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูบุ้งมีกิจกรรมเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าเรามา พบกิจกรรมสนุกๆกันอีกนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ